เก็บกะเพรากันค่ะทุกคนนะคะ วันนี้จะทำผัดกะเพรานะคะ พ่อกำนันจะทำผัดกะเพรา เดี๋ยวเรามาเด็ดกะเพรากันนะคะ นี่เลยกะเพรา กะเพราก็สวยสวย ที่แรกปลูกนะคะ คิดว่าเขาจะไม่รอดนะ ที่จริงสวยมากนะ นี่เลย เด็ดได้ละหนึ่งกำมือประมาณนี้นะคะ ใส่พอหอมเอาเนาะ ให้ดูอย่างอื่นด้วยนะคะ นี่เลย <laughs> มะละกอก็ยังอยู่ที่เดิมนะทุกคน รอให้เขาสุกแล้วก็เดี๋ยวเอาไปทานทีละลูกทีละลูกดีกว่านะ นี่เสาวรสก็เต็มเลย นี่ค่ะ นี่นะคะ อาหารการกินของเราก็พื้นบ้านง่ายๆนะคะ นี่เลยยอดน้ำเต้าก็มีนะคะ นี่เลยค่ะ กินง่ายอยู่ง่ายตามสไตล์พื้นบ้านนะคะ ได้แล้วผัดกะเพรานะคะ มื้อนี้ นี่พ่อครัวของเรากำลังหั่นกระเทียม นี่ไข่ดาวต้องพิถีพิถันนะคะ ค่อยๆ ผัดกะเพรานะคะ วันนี้ผัดกะเพรา ผัดกะเพรา นี่ใส่แครอทนะคะ ใส่พริก ใส่หอมขาวนะคะ โคเล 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 โคเลต่อ นี่เลยค่ะ โอเค ใส่ใบกะเพรานะคะ เพื่อความหอม นี่เลยค่ะ คนเข้าไป คนเข้าไป นี่เลยค่ะ อร่อย อร่อย แซ่บๆ จ้า
เสร็จแล้วครับ
น่าทานมากๆเลยนะคะ ผัดกะเพราไก่นะคะ แล้วก็ไข่ดาว
เสร็จแล้วครับ
ลูกชายชอบกินนะคะ นี่ อร่อยอยู่ตรงนี้นะคะ นี่เลยค่ะ เรียบร้อย น้ำพริกไทยใส่หน่อยนึง นี่ เอาของ เหยาะ เหยาะ เหยาะพริกไทย ถ้าไม่มีพริกไทย มันไม่อร่อย
เสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วครับ